อันนี้คือที่พักผ่อนอันยาวนานของหน่วยกล้าต่างๆนะคะ Orthwanwaan เธอชอบเดินชอบดูชอบเที่ยวไปสถานที่เก่าแก่ สถานที่ต่างๆที่ ที่ให้ความเก่าให้ความหลังนะคะ ก็มาเจอที่นี่พอดีค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ไม่คิดว่าจะเจอที่นี่นะคะ ก็มาเจอ ก็ให้ความรู้สึกว่าคลาสสิก นะคะ แต่ก็ไม่อยากจะรบกวนท่านๆเท่าไหร่นัก แต่ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่าย ทำความรู้จักเพื่อที่เอาไปให้เพื่อนๆชาว แผ่นดินเกิดเก่า ของตัวเองให้ได้รู้ได้เห็น ว่าชีวิตประจำวันของตัวเองเวลาว่างไปทำอะไรที่ไหนบ้างประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็จะอยู่นี่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่เมื่อกี้ที่ Orthwanwaan พูดนะคะ ว่าที่นี่จะมีกราฟกราฟก็คือที่ที่ ที่พักผ่อน อันยาวนานของ หน่วยทหารกล้าต่างๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ตามนี้ก็จะมีรายชื่อตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆอืม ก็จะมีรายชื่อตามนี้นะคะแล้วก็ จะมีไอ้นี่ด้วย จะมีก้อนหินนะ ที่เป็นไม้กางเขนนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ <sighs> ขอคารวะ แก่ผู้กล้าทั้งหลายค่ะ ขอคารวะค่ะขอคารวะนะคะ ขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยที่มารบกวนนะคะ ขอโทษขออภัยมากมายก่ายกองค่ะนะคะ ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ